อ้า อ้าอย่า อ้าด้วย ด้วยด้วย ดึงไงไอ้ยันดิ
เป็นอะไรวะ
Thank you thank you
โอ้โห
ปากกิ้ว
อืม อืม โอ้ดูหน้าแม่ง หน้าแม่ง
แล้วจังหวะ
โคตรสอน
จังหวะดิ โอ้ เอาลงเลยคลิปเนี่ย
อย่าล่วงขึ้นไป ขึ้นไป อย่าล่วงลงมาขึ้นไป ไม่เอา โอ้ อย่ามาละลานเรา หนูไม่เอา
สนไม่ลงสนไม่สนไม่สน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 เด่นแม่ง
กูไม่เล่น อ๋อ พี่ช่วยด้วย
ดูงูอยู่
อ๋องูพ่อดูเลยตอนนี้เรา
กูจะดูงูอยู่
ไป
นั่งนั่งนั่ง
ออกไปมึงไปเล่น กูไม่เกี่ยวกับมึง
นั่ง
ไป
ฝั่ง
ไม่เอาที่ช่วยกูหน่อยดิ อ๋อ
เปิดไข่มุกก่อน
เออขี่คอแม่ง
โอ้ย
อ่า อ่า อ่า
ไป
โอ้ย
ไป
โอ้ย โอ้
ไป
โอ้โอ้
บอกให้ไป ไป
ว่าขึ้นได้อย่างนี้เหรอ
โอ้มึงเต็มเลยนะเต็มมึง
อะไรมึงจะเข้าทำไมเรา
ไม่ยอมกู มาแล้ว
No เปิดประตู
โอ้ยเจ็บ
เต็มเบย
เต็มกระดาษ
ตายแล้ว
No ลา channel แป๊บนึง
ไปไป
ลา channel ก่อน
หลับฝันดีครับ
ไม่เอา ที่ถือกล้อง เดี๋ยว
หลับฝันดี
กูอย่าเพิ่งปิดนะกูจะทำไม่ตาย อ๋อ ออกไป ออก
ทำอะไรกู
มึงไม่ทำอะไรกูไม่ใช่กูทำอะไรมึง
ตายไม่ตายมาดิ มันจะเตะกู
อ่ะ
ห้ามไม่ตาย
หนึ่งอ๋อ
ไม่ตาย
อ๋ออย่าพี่
ไปดีกว่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พี่ฟ้าเป็นเละ
ได้แล้วอ่า
ลา ลาลา
บ้ามึงมีอะไรเล่นไอ้สัสตายไม่รู้ไหน
ได้แล้วได้แล้ว
ได้อะไร ได้อะไร
โอ้ นี่นี่เม็ดเม็ดแค่นี้เอง
แหม
ไหนไหนซูมอยู่นิ่งๆดิ
เม็ดแค่นี้เอง
หมดอารมณ์กินข้าว
เอามาลองกินข้าวเหรอ
ไปกินข้าวแล้วครับ